สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเพจ Koo Hatyai วันนี้ส่องกล้องผ่านเลน นะครับ ได้นิมนต์พระปิดตา ของหลวงพ่อคง วัดธรรมโฆษ นะครับ มา ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ให้เพื่อนๆดูเนื้อหาสาระแล้วก็พิมพ์ทรงนะครับ เป็นภาพปิดตา หนึ่งในเบญจ ของพระปิดตาแดนใต้นะครับ ซึ่งมีประสบการณ์ กันมามากมายมากๆเลยนะครับหลวงพ่อคงนะครับ วัดธรรมโฆษ อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา นะครับ สร้างสมัยสงครามอินโดจีนนะครับ 2484นี่ให้ดูด้านหลัง ด้านหลังนี้จะเป็นยันมหาอำนาจนะครับ เป็นยันมหาอำนาจ เป็นยันนูนนะยันในตัวนะครับ เป็นยันนูนยันในตัว โลหะ ผสมนี่นะครับ ก็จัดเป็นพระ ที่หล่อได้งดงามมากเลยนะครับ พิมพ์นี้เป็นเบ้าประกบนะครับ ส่วนของฝีมือนะครับที่ทำนะครับก็ใกล้เคียงนะครับแต่ไม่เหมือน ถ้าเพื่อนๆได้ ดูองค์จริงแล้วก็ มันต่างกันมากนะครับเนื้อเขาทำไม่ได้ครับพิมพ์อาจจะใกล้เคียงนะครับแต่เนื้อทำไม่ได้ นะครับ สำหรับเพื่อนที่ชอบสายเหนียวเนี่ย ปิดตาหลวงพ่อคง วัดธรรมโฆษนี้สุดๆเลยนะครับ ผมขอจัดให้เป็นหนึ่งในชุดเบญจของพระปิดตาแดนใต้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมเพื่อเป็นเกร็ดความรู้ แล้วก็เป็นแนวทางในการเล่นพระเครื่อง ให้ถูกต้องสืบไป องค์นี้เป็นพระแชมป์หลายโล่นะครับในภาคใต้ เมื่อ 20 กว่าปีก่อนนะครับพระองค์นี้เนี่ย ผ่านงานประกวดมา หลายงานนะครับ แล้วก็ เป็นแชมป์โบแดงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ศึกษา พอเป็นแนวทางนะครับ อย่าเดินหลงทางนะครับ อย่าหลงทางเข้าป่าคอนกรีตโดยเด็ดขาด ก็จัดให้เป็นพระแท้องค์ครู ของผมอีกองค์หนึ่ง ครับผม